ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไทยรักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใคร สยามเลือด ราชชาติ พระประเทศชาติไทยเรามีชัย
ครับก็ต้องย้อนกลับไปประมาณสัก 8 ปีนะครับ ตอนนั้นผมอยู่ม.6 ต้องบอกกันว่าผมเนี่ยบวชเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น เราฐานะค่อนข้างยากจนครับไม่มีเงินที่จะเรียนปริญญาตรีแน่นอน ดังนั้นผมยังคิดว่าต้องหาโครงการหรือว่าทุนในการเรียนต่อครับ ก็มาพบโครงการเพชรในตม วินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองสอบติดนั่นคือเป็นวินาทีที่มีความสุขมากครับ เพราะมันเป็นความสุขที่เกิดจากการมองเห็นอนาคตของตนเอง แล้วก็ครอบครัวของเราครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโครงการเพชรในตมคือเราก็จะไม่สามารถที่จะไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้เลยครับผมอันนี้ก็คือโอกาสที่ได้รับครับ ครับสำหรับกระบวนการของโครงการเพชรในตมเนี่ยผมต้องยอมรับว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมาที่เรียนนะครับ เป็นกระบวนการที่ดีมาก ก็คือเราจะได้ประสบการณ์ต่างๆ มากมาย ตลอด 5 ปีครับ ซึ่ง ในปี 2558 เนี่ยผมได้รับหน้าที่ให้เป็นประธานหอพักโครงการเพชรในตม ดังนั้นก็จะได้ฝึกกระบวนการบริหารงานต่างๆ มากมายครับ จนได้รับรางวัล เยอะมากนะครับ แต่สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้รับรางวัล นักศึกษารางวัลพระราชทานครับ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครับผม อันนั้นเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ เพราะว่ามันเกิดจากโครงการเพชรในตมทั้งหมดเลยครับ ที่ได้รางวัลนี้มาครับ อันนี้เป็นจุดที่ดีมากๆของโครงการคือเขาให้เรากลับมาที่ท้องถิ่นของตนเอง ดังนั้นเราจะรู้บริบทของท้องถิ่นว่าโอเคละท้องถิ่นเราขาดอะไรหรือว่าต้องการสิ่งไหนครับเราก็จะมาเติมเต็มในจุดนั้น ผมมองว่าโอกาสเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเด็กสิ่งที่จะมีให้เด็กเยอะๆคือโอกาส ให้เขามีโอกาสในการทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยให้เขาที่แบบพัฒนาตัวเองได้เยอะขึ้นนะครับผม ก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้รับผิดชอบให้สอนภาษาไทยป.4 5 6 ครับ แล้วก็ดูแลห้องสมุด คือที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณสวนหย่อมด้านหน้าครับ ถ้าจะให้ผมนิยามถึงโครงการเพชรในตมนะครับ ผมจะให้นิยามว่า เป็นโครงการที่ฝึกศาสตร์ฝนศิลป์คืนถิ่นพัฒนาครับ เพราะว่าเราไปฝึกฝนศาสตร์ศิลป์ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็กลับมาท้องถิ่นตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาครับผม ถ้าจะให้ผมให้นิยามของโครงการเพชรในตมนะครับ ผมมองว่าเป็นโครงการที่ให้โอกาสกับคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นครู ให้ไปตามความฝันของตนเอง แล้วก็พัฒนาตนเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็ มาที่ท้องถิ่นตัวเอง เพื่อพัฒนาเจียระไน เด็กที่อยู่ในท้องถิ่นให้เป็นเพชรที่เม็ดงามพัฒนาสังคมต่อไปครับ